ในกรณีที่คุณบูชาพญานาคหรือหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์หรือบูชาพระปรางนาคปรกนะครับเมื่อดาวเกตุย้ายราศีในครั้งนี้ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างท่านจะอำนวยพรเรื่องอะไรและสื่อถึงคุณเรื่องอะไรรับชมกันเลยมักจะส่งผลบวกในเรื่องของตัวกลาง dealer นายหน้าต่างๆหรือ เทรนต่างๆผู้ทำงานแทนต่างๆอย่างเช่นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ยส่งผลในเรื่องของการขนส่งต่างๆเนี่ยการเดินทางต่างๆเนี่ยหรือการวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่าย ต่างๆเนี่ยยานพาหนะต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นรวมถึงสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ปรับโครงสร้างครั้งใหญ่นะครับเพื่อให้เกิดผลดีต่อแผนระยะยาวของคุณมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะต่อยอดสู่นวัตกรรมใหม่ๆในอนาคตที่มันเป็นเทรนด์ที่สามารถไปต่อได้ นั่นเองนะครับและทำให้เรื่องของความรักความสัมพันธ์ต่างๆเนี่ยทำให้คุณตัดสินใจที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นรักสันโดษมากยิ่งขึ้นเหตุผลหนึ่งคุณก็ไม่อยากจะมีปัญหากับใครอยู่ในหนทางที่คุณเลือกอย่างมีความสุขในแนวทางของคุณอีกด้วยนั่นเองนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือมักจะช่วยเรื่องของการส่งเสริมให้ภาพรวมชีวิตของคุณนั้นนะครับมุ่งมั่นหรือเด็ดเดี่ยวมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์ที่มันสร้างสรรค์นะครับและลดความก้าวร้าวในตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น คุณจะมีสติสัมปชัญญะที่ดีมากยิ่งขึ้น รวมถึงคุณจะวางใจเป็นกลางมากยิ่งขึ้นและใช้ข้อดีของตัวเองเนี่ยที่เคยมีมาในอดีตเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นในเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ย และคุณก็อาจจะสามารถทำให้ละทิ้งสิ่งที่แย่หรือคดีความต่างๆที่มันค้างคาใจคุณเนี่ย ได้หมดได้ดีมากขึ้นคืนชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้นคุณก็จะเบามากยิ่งขึ้นในการดำรงชีวิตของคุณเนี่ยก็จะสบายคล่องตัวมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองจบแล้วนะครับเมื่อดาวเกตุย้ายราศีหากคุณบูชาพญานาคหรือ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับหรือพระปางนาคปรกประมาณนี้นะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้า